ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ FC ร้อยทรัพย์นำโชค มาอีกแล้วครับ ที่ศาลหลักกิโล ตาจันตาเซยายมี มาพบกับผู้มีความศรัทธาศาลหลักกิโล ตาจันตาเซยายมี เดินทางมาจากอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจะมาขอโชคต้อนรับปีใหม่ ตามเลยครับ ตามมาเลยครับ ชมบรรยากาศพร้อมกับเขาบรรยายด้วยภาพจ้ะเขาเป็นอะไรจ้ะเขาถูกหวยเขามาแก้บนหรือเขามาขอ
นะ
เขาถูกหวยเลยเขาแก้บน
เขา ไม่เขาผ่านมาเขา
แวะมาขอ
ใช่เขาอยากมาตั้งนานแล้วไงแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไม่เคยมา
วันนี้มีคนศรัทธากับตาจันตาเซ จะมาขอโชคกับศาลหลักกิโล ตาจันตาเซยายมี ตามมาเลยครับ และชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพครับ อาจจะคลิปก่อนเอาไปต่อไว้ครับพี่เขามาจากไหนไม่รู้สัมภาษณ์กันยัง
มาจากอุบลจ้ะ
เนี่ยผู้มีความศรัทธาในศาลหลักกิโลจะตาจันตาเซยายมีมาจากอุบล
อืม
ครับ
<chuckles> นั่นเลยครับเด้อขานั่นเด้อใส่ขานั่นนั่นขาหลังให้
ของเจ้า
ได้รวมแล้วก็ว่างว่างกัน
นั่งอยู่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิ ฟ้าข้างหลังนะครับ
ล้วงไข่ล้วงไข่แล้ว
ครับคนมาไหว้ มาจากอุบลราชธานีตอนนี้เรื่องปิงปองเลยนะลุ้นลุ้นลุ้น จับสามตัวก่อนเนาะ ใจตัวไหนเนาะ
4 8
เนี่ย
81เนาะ
481
เลข
8481
54กับ81สองตัว54กับ81ครับ
5481
5481เนาะ เลขล้วง
5481นะคะ
54
ล้วงปิงปองค่ะ
ไห ล้วงปิงปอง
ของมาจากไสเนาะ มาจากไสเนาะ
เพิ่นเอามา
มาจากไส
มาจากอุบลบ่ครับ
มาจากอุบล
มาจาก
บ่อำเภอใดเนาะ
ค่ะ อำเภอตะการ
<coughs> โอ้ใกล้เลยตะการ
โอ้มาจากตะการเลยบ่ครับนี่
ติด ใกล้ด้วยเนี่ย
ตะการตะการ
ป้าตั้งใจมาเลย
อืม
ตะการพืชผล
มาหาเพิ่น
อืม
แต่ว่าขี่ม้ามันเป็นหลงทางเหรอค่ะ
อ๋อ
กำลังสิกลับแล้ว
บ่แม่นไกลๆเด้อแปะๆพุ่นได้เนาะตะการเลย
ติดล้าวหุ่นละค่ะ
ติดลาวนะติดโขงพุ่นดิ
แมนแมนค่ะเป็นโค้ง
การ
อืม อืมมาอาจารย์ขอให้
จ้
ให้มีโชค
เฮงๆ
า
มีลาภได้จัง
ปังๆเนาะมา
อืม
ได๋สิได้มาอีกเนาะ
จากไกลขอให้มีโชคเนาะ
มักบ่ครับเลขที่จับได้ผมว่า
อ้าว 548
อืม
54กับ81
54สองต้นเนาะ
มาแปด
อ๋อ
54กับ81
5481นี่คือ
เพิ่นเอาแค่สองตัว
อืม ใจขอให้โชคดีม
เลขสวยอยู่
งวดเมื่อีกี้ถือบ่ค่ะงวดเมื่อกี้
โชคไม่หยัง
เลขสวยอยู่ครับ
ถือบ่
เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่เนาะ
งามอยู่
ค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ
สาธุเด้อตาเซียน
สาธุ
ปีใหม่
ตาเซ
สาธุ
สาธุ
เด้อให้เพิ่น
จ้า
สาธุ
ได้เด้อเพิ่นสิได้มาอีก
อืม
ขอให้เฮงเฮงมันๆเด้อ
54กับ 81
อืม
จ้าจะได้มาอีก
อืม
4กับ81
จ้าครับ
5481 เด้
กลับแล้วบ่ครับ
อจ้า 5481
ครับ
ครับโชคดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อจ้
เด้อโชคดี
ครับ
า
เด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีจ้า
ค่ะ
อืม
ได้เลข 54กับ 81
เอางวดเมื่อกี้เพิ่นถือบ่
เป็นตั้งใจสิมาเลยมาแบบ ตั้งใจจะมา
นี่
นี่ครับ เลขจาก ผู้มีความศรัทธามาจากอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ล้วงไหได้54กับ81ครับขอให้ FC ดูไว้ แคปไว้และ ตามหาซื้อได้เดี๋ยวหมด เผื่อเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้ เพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่30ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ธันวาคม2566เลข
จังหวัดอุบลราชธานี
ล้วงปิงปองก็ตรงกับ ทะเบียนรถเลยเนาะ
81เลยเอ้าตรงกันจริงๆโอ้ยเหลือเสือเนาะ ขนคิงลุกเลย ตรงกับเลขทะเบียนรถเลยนะครับคุณผู้ชม
81ให้
นี่เลข
ตรงกับเลขทะเบียนรถเลยมาจากอุบลเนาะมาจากอำเภอตะการ
2 0
อุบลราชธานี
2081
อ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับเด้
ครับเดินทางปลอดภัย
อ
ครับ
ครับขอให้โชคดีปีใหม่นะ
สาธุสาธุครับโชคดีครับผม
เดี๋ยวก็ได้กลับมาอีกครับ
ครับเดี๋ยวก็ได้กลับมาอีกแน่นอน
จำทางได้แล้วเนาะทีนี้เนาะ
54กับ81เด้อ
ครับ
โชคดีครับ
ครับโชคดีต้อนรับปีใหม่ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้อยทรัพย์นำโชคในการทำคลิปต่อไป กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ขอให้ตาจันตาเชยายมีดลบันดาลให้โชคดีสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนครับ นี่ครับ เลขจาก ผู้มีความศรัทธามาจากอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ล้วงไหได้54กับ81ครับขอให้ FC ดูไว้ แคปไว้และ ตามหาซื้อได้เดี๋ยวหมด เผื่อเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้ เพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่30ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ธันวาคม2566